ตกลงตกลงผลเป็นยังไงอะผลเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจนแจนไปไหน
เป็นยังไงบ้างพี่นาง รอผลกันอยู่มั้ง
ตกตกลงผลเป็นยังไงอะ
โป้ง คือ ฉันไม่อยากมีลูกอีกคนตอนนี้อ่ะแค่แบทแมนคนเดียวฉันก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้วอ่ะนี่ถ้าเกิดมีอีกคนนึงนะ ฉันต้องเลี้ยงไม่ไหวแน่เลยอ่ะ
โอ้มันจะเลี้ยงไม่ไหวได้ยังไงอะตาก็ผมอยู่ทั้งคนผมก็ช่วยคุณเลี้ยงอยู่แล้ว
ช่วยเลี้ยงไงล่ะคุณนะมาแต่ช่วยเลี้ยงเด็กของคุณนะสิ ฉันก็กลัวด้วยนะเนี่ย นี่เขาบอกนะว่าต้องไปเจาะน้ำคร่ำนะ เข็มนี่ยาวเป็นศอกๆเลยอะแล้วถ้าเกิดผลตรวจออกมาแล้วลูกเป็นอะไรอย่างเงี้ย ฉันต้องตายแน่ๆเลยอะ
โอ้ตานี่คุณอย่าเพิ่งกังวลสิมันยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลยคุณจะกลัวไปทำไม
กลางคะกลางแจนมั่นใจนะคะว่าแจนต้องท้องแน่นอนท้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
จ๊ะ กลางก็มั่นใจว่าแจนต้องท้องเหมือนกันน่ะ ว่าแต่ว่าเอาลูกชายลูกสาวดีจ๊ะ
ลูกชายหรือลูกสาวก็ได้ค่ะขอให้เป็นลูกของเราสองคนก็พอ กลางคะแจนว่าผลต้องออกมาแล้วแน่เลยเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
จ๋า
นี่ไงกลางดูนี่แล้ว
ไหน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 
นี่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 
ตื่นเต้นอะ ยังไงเหรอ
ตกลงตกลงผลเป็นยังไงอะผลเป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจนแจนไปไหน
แจนจะไปตรวจใหม่ค่ะกลางไป
แจนแจนแจนเดี๋ยวแจนแจนรอผมก่อนแจน แจนแจนใจเย็นๆนะแจนแจนนี่คุณจะไปไหนอะแจนแจนจ๋าใจเย็นๆสินี่แจนทำอะไรอะฮะ
แจน แจน
ป้องป้องป้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตกลงใครท้องอ่ะ
แจนจะกินน้ำอ่ะเพราะจะได้ไปตรวจใหม่
กินแล้วแจนหยุด
แจน
ไม่เอาแจนเฮ้ยไม่เอาแจนพูดจริงมันเยอะเกินไปแล้วแจนคือ
อย่ามายุ่งกับแจนออกแจน
ไม่เอานะแจน ไม่เอาเฮ้ยไม่แจนแจนพอเถอะแจนพอเถอะนะ
แจน
ขอร้องเถอะไม่แจนคือมันไม่ดีหรอกแจนคือแบบใจเย็นๆนะขอร้อง
แจนอย่าทำอย่างนี้นะ
แจนพอ